ถ้าทุ่มเทแล้วไร้ค่าครับทำไมไม่กลับมารักตัวเอง จะทำอะไรเพื่อใครดูด้วยครับว่าเขาอินไหม ถ้ายิ่งไขว่คว้ายิ่งว้าเหวยิ่งรักมากยิ่งเจ็บมาก ยิ่งพยายามยิ่งห่างไกลคำว่าความสุข ก็หยุดทำเรื่องโง่ๆสักทีเลิกคาดหวังครับไม่ต้องเรียกร้องครับแล้วกลับมารับผิดชอบความสุขของตัวเอง วันหนึ่งที่คุณจะเจอคนที่เห็นค่าคุณมากกว่านี้ ตอบแทนความจริงใจของคุณด้วยความรู้สึกดีๆทำให้คุณสัมผัสได้ว่าเขาภูมิใจ ที่มีคุณอยู่ข้างๆเลิกให้ราคากับคนที่ไม่คู่ควรและอย่าเกลียดตัวเองเพียงเพราะคนคนเดียวไม่รักคุณถ้าทำดีที่สุดแล้วครับและสิ่งที่ได้มาคือน้ำตาและสิ่งที่เสียไปคือเวลาให้เลือกเดินออกมาแล้วบอกกับตัวเองว่า พอสักทีขอบคุณสำหรับข้อความดีๆจากเพจสำคัญไม่มากพอครับ